เอาเสื้อ แล้วก็เอาผ้าถุงมานะตอง
พี่เมย์ไปไหนมาเหรอคะ
เด็กๆมาทำอะไรกันเนี่ย
พี่เมย์ไปซื้ออาหารให้น้องหมามา
น้องๆมา
น้องๆบอกว่าพี่เมย์ไปไหนนานจัง หนูอุตส่าห์รอจะใส่เสื้อชุดที่
เออ
เอฟ ซี ตัดมาให้
อ๋อ
ให้ F ให้คุณป้า เอฟ ซี ดู คุณป้าเหมียว
อื
อืมแต่ว่าดึกแล้วแหละ
ม อ่าอ่าเดี๋ยวให้น้องเขา
หรือว่าจะไปเอาไปจะเอามาใส่เหรอ อ๋อพรุ่งนี้ก็ได้
นี้ก็ได้กินข้าวหรือยังเนี่ยกินไหม มากินด้วยกันไหม
ไข่ข้าวกับไข่ต้ม <laughs>
พี่เมย์ไปไหนเหรอคะวันศุกร์
มันเลยมาแล้วนี่
ขึ้นวันนั้น
พี่เมย์ไปไหนมาเหรอคะ
อ๋อพี่เมย์กับอำนาจกลับบ้าน
อ๋อกลับบ้าน
อืมกับอำนาจเจริญ เอออ๋อจะมาเล่นด้วยเสาร์อาทิตย์ไม่เห็น
อ๋อไม่เห็น
อืม
เจอน้องเมย์นะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะผม
สวัสดีค่ะ ซุปไก่ดำ
อันนี้คืออะไรเมย์
เหมือนเดิมค่ะบำรุง
กินทุกเช้าเย็นนะครับ
ใช่ เหลืออีกไม่กี่วันสี่มีนาเนาะใส่ตัวอ่อนค่ะ
อืม
ก็เลยต้องเมื่อกี้ก็เพิ่งไปออกกำลังกายมาก็วิ่งอยู่ข้างหน้าพ่อปู่นะคะก็เจอหน้าพ่อปู่ทุกรอบเลย <laughs> เพราะว่าคุณหมอบอกว่าให้เดินด้วยนะให้ให้ ถ้าออกกำลังกายอ่ะคือเดินก็ได้ให้แบบว่าเลือดเราสูบฉีดนะคะอืม
อืม แล้วก็ทั้งออกกำลังกายแล้วก็ได้ตัดคลิปให้ เอฟ ซี ดูเมื่อตอนเที่ยง
ใช่ใช่
เออเมย์อัปเดตเรื่อง TikTok หน่อยสิเป็นยังไงบ้าง
ก็มีข่าวดีอยู่นะแต่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่
ข่าวดีเหรอ
อ่ะถ้าใครขายของใน TikTok อาจจะแบบว่าธรรมดาเนาะแต่ว่าสำหรับเมย์ก็คิดว่าเป็นข่าวดีนะคะเพราะว่าเพิ่งเริ่มต้นเนาะ
อ่า อืม
ตั้งแต่ทำคลิปตรงนู้นไปก็ หยุดหยุดไปหลายวันนะคะแต่ก็มีเหตุผลเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงหยุดไป
อืม
อืม
มีข่าวดีอะไรอะ
ก็คือว่าอยู่ดีๆเนี่ยมันเหมือนกับว่ามีแบรนด์สินค้าค่ะติดต่อเข้ามาแบบว่าเข้ามาในกล่องข้อความเนาะ
อ๋อ แบรนด์สินค้า
เอ่อ เอ่อเป็นกล่องข้อความแบรนด์สินค้าแบบพวก แบรนด์ร้านค้าต่างๆอะค่ะ
อ่า
เอออย่างเช่นมีอยู่แบรนด์หนึ่งเนาะ เออเขาก็ติดต่อมา
อืม
เขาก็ติดต่อมาบอกว่าเนี่ย เราอะเห็นคุณทำคลิปวิดีโอแล้ว
อ่า
ประมาณว่าสินค้าเขาอะน่าจะถูกจริต <laughs> กับช่องของเราของ
<laughs>
Mayday Story Vlog นะคะ
อืม
ก็เลยส่ง list รายการสินค้ามาบอกว่าเนี่ยฉันยื่นข้อเสนอให้นะถ้าเกิดว่า
ข่าวดี
อ่าโปรโมทสินค้าของแบรนด์ของเขาเนี่ยเขาจะให้ค่าคอมในอัตราที่สูงขึ้นกว่าปกติ อ่าแล้วก็
อ๋อ
จะให้ตัวอย่างสินค้ามาลองฟรีด้วยโดยที่เราอ่ะไม่ต้องเสียเงิน
อ๋อนี่คือเขาแสดงว่าใน TikTok เนี่ยเขาก็จะมีการไปเช็คโปรไฟล์พวกเราแล้วก็ติดต่อมาหาพวกเราอย่างนี้
อืม น่าจะ ใช่เอออืม
เรา อืม
ทีนี้เมย์ก็เลย คุยกับเขาเนาะคุยกับเขา เขาก็จะมีเหมือน list เลยว่าของเขาเนี่ยมีสินค้าอะไรบ้างที่เขาส่งยื่นดีลมาให้เรา ทีเนี้ยเมย์ก็จะดูว่าสินค้าประเภทไหนเนาะอย่างเช่นเขาส่งมาอ่ามีที่ม้วนผม
อืม
มีเครื่องซักผ้าแบบเล็กอะไรประมาณเนี้ย
อือฮึ
แล้วก็มีอีกสักสองสามอย่างเราก็ดูว่าช่องอย่าง Mayday Story ใช่ไหมคะที่เมย์กำลังทำอยู่เนี่ยคือเมย์อยากให้มันเป็นช่องบ้านและสวนเนาะในหมวดหมู่นี้
อ๋อ
เมย์ก็เลยเลือก ที่เมย์คุยกับเขานะแล้วเขากำลังจะส่งสินค้ามาให้เมย์นะคะก็คือเป็นเครื่องซักผ้าขนาดเล็ก
ก็เข้าในหมวดบ้านอยู่
ใช่คือเมย์แต่ก่อนที่เมย์จะเลือกของเขานะเมย์ก็จะไปดูอยู่ว่าเฮ้ยรีวิวมันเป็นยังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่สินค้าแบบว่า
กองแกงอะไรอย่างนี้
กองแกงกระลองกองแกงแล้วก็มาให้เราเราขาย
ใช่
มาเอาความความน่าเชื่อถือของเราเนี่ยไปขายมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่ คือตัวเมย์เองอ่ะก็อยากที่จะลองเครื่องซักผ้าขนาดเล็กอยู่แล้ว
อ่า
แล้วทีเนี้ยไปดูรีวิวของเขาเนาะเมย์ก็เลยคิดว่าเออรีวิวดี ก็เลยได้คุยกับเขา
อืม
อันเนี้ยแบรนด์เนี้ยเป็นคุยภาษาอังกฤษมาอาจจะเป็นสินค้าคนจีนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะแต่เขาคุยเป็นภาษาอังกฤษมาก็เลยบอกเขาว่าเออ ตกลงตกลงนะแล้วก็ อ่าฉันน่ะชอบเครื่องซักผ้าอยากจะลองใช้เครื่องซักผ้าดูเครื่องซักผ้าขนาดเล็ก เขาก็ติดต่อกลับมากลับมาบอกโอเคเดี๋ยวเขาจะส่งมาให้เออ
เหรอโอ้โหมันก็ไม่ต้องเสียตังค์กันดิ
เมย์ก็ตกใจอยู่นะแบบว่าเฮ้ยเขาจะส่งให้เราฟรีๆเลยเหรอแล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าเราจะรีวิวให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม เขาก็คง
อืม
ต้องเชื่อมั่นนะเนาะ
ทีนี้เมย์ก็เลยถามเขาว่า deadline แบบว่าถ้าเกิดเมย์ได้สินค้ามาเนี่ย deadline ของการรีวิวให้เขาอ่ะมันต้องภายในกี่วันเนาะเพราะว่าช่วงเนี้ยคือจะบอกว่า
อืม
เมย์นะก็คิดระหว่างเพราะว่าจะเตรียมตัวใส่ตัวอ่อนแล้วใช่ไหมคะ
อืม
ทีเนี้ยเราก็ไม่อยากให้เหมือนกับแต่ละวันเราอะเครียดมาก
อืม
อืมเหมือนกับว่าไม่อยากให้มันตึงมากเนาะเพราะว่าเราก็ตัดคลิป YouTube ด้วยอยู่แล้ว แล้วถ้ามาตัดคลิปอ่าสินค้าใน
TikTok ด้วย
TikTok ด้วยอ่ะมันจะมันจะเหมือนกับว่า มันมันได้อยู่ถ้าเราไม่ได้จะเตรียมใส่ตัวอ่อนที่เมย์คิดอืมเมย์ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเวลาเขาติดต่อมาเนี่ย
อ๋อ
จะรับหรือไม่รับดีช่วงนี้ค่ะเพราะว่า
อ๋อ
มันก็ไม่ใช่แบรนด์เดียวที่ติดต่อมานะพี่เหน่ง
มีหลายแบรนด์ด้วยเหรอ
ตอนเนี้ยคือมีประมาณสามแบรนด์
โอ
อื้ ม ก็
เอฟ ซี ก็
ก็ยังคิดสองจิตสองใจอยู่เนาะเพราะว่า เพราะว่ากังวลเรื่องเกี่ยวกับการใส่ตัวอ่อนเนี่ยแหละค่ะที่กำลังใกล้จะถึงอืม
อืม คือบางทีผมก็ คือ ทำพวกขายของออนไลน์หรือว่า TikTok อะไรพวกนี้เนี่ย อ่าสมมุติเนาะมันก็เป็นเราเราต้องมีสินค้านำมารีวิวใช่ไหม
ใช่
แต่ทีนี้เนี่ยถ้าหากว่า เราจะรีวิวหลายหลายตัว มันก็ต้องจ่ายเงินซื้อหลายอันที่มันน่าสนใจแต่
ใช่ใช่ แต่ก็แต่ก็เป็นสิ่งที่เมย์อยากใช้นั่นแหละเราก็จะใช้อยู่แล้วแต่แค่เราอาจจะต้องเร่งระยะเวลาเพื่อที่จะเอามารีวิวไง
อ่าใช่ ในการใช้ อ่าหมายถึงว่ากลุ่มคนที่เขาขายไง
อืม
ที่แบบว่าขายอย่างเดียวอะนึกออกว่า
อืม
มันต้องมีซื้อนั่นซื้อนี่กลุ่มคนที่เขาขายแล้วแต่ของเราคือตัวไหนที่เราใช้เราก็ซื้อมารีวิว
อืม
ขายไปด้วยใช้ไปด้วยเราชอบเราก็ซื้อมาแล้วก็เราก็รีวิวไปด้วย
ยังอีกความคิดหนึ่งของเมย์นะคือตกลงกับเขาไว้ก่อนว่าเออโอเคว่าว่าเราจะแบบว่ารีวิวให้แล้วก็ คือแต่ก็บอกเขาว่าคงไม่ใช่ช่วงนี้นะอะไรเงี้ยคงจะสะดวกวันไหนก็คงจะบอกเขาไปแต่ก็คือของอะอาจจะมาอาจจะมาถึงบ้านเราแล้วแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือจะพยายาม
อือฮึ
รีวิวหลังจากที่ใส่ตัวอ่อนเสร็จแล้ว
อืม
อืม
ใครที่สนใจก็อ่า อ่าติดตามตะกร้าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใน TikTok เนาะเขาจะมีโอ้ เอฟ ซี ครับผมผมว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคนไทยทำไมพูดเก่งจังเลย
ใช่
ในยูเอ่อ YouTube เองก็ตาม YouTube เมื่อกี้ก็เข้าไปดูช่องเอ่อหน้าใหม่ๆเนาะเมย์ กับสี่ปีที่แล้วมีช่องน้อยๆตอนนี้คือ
อืม
คนใน TikTok ขายของเก่งพูดเก่งเด็กๆวันเนี้ยสิบเจ็ด สิบแปดปียี่สิบปีเนี่ยพูดเป็นน้ำไหลไฟดับ
หนูชอบนะถ้าเรามีลูกอ่ะหนูก็จะให้เขาลองทำนั่นแหละเขาอายุสิบสิบนิดนิดสิบกว่านั่นแหละ
เหรอ รีวิวขายของอ่าแล้วก็ YouTube เดี๋ยวนี้ก็เยอะใช้ใช้กล้องถ่ายภาพอ่าชีวิตประจำวันอะไรพวกนี้เยอะแยะมากมายเลยโลกมันเปลี่ยนเนาะโลกมันเปลี่ยน
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองเอาให้ดูนะคะ
ที่
อันนี้อันเจ้าแรกนะคะอันนี้คือเมย์บอกเขาไปแล้วแหละตกลงกับเขาไปแล้วนะคะ เขาก็เขาก็บอกว่าเมย์ก็เลยถามเขาว่า เธอแบบว่า deadline มันกี่วันอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยบอกว่า เอ่อแค่บอกเขาเฉยๆว่าเราได้รับสินค้าแล้วก็พอครั้งหนึ่งเออ
อื ม
ทีเนี้ย ถ้าเราลงสินค้ารีวิวแล้วอ่ะมันจะมีการ gen code บางอย่างอ่ะเพื่อที่จะให้ gen code เพื่อที่จะเอาของเราอ่ะ ถ้าคลิปมันโอเคนะคนดูเยอะ เขาอาจจะเอาของเราอะ เขาอาจจะเอาของคลิปเราเนี่ยไปโฆษณาโดยที่เขาออกค่าโฆษณาให้
โอ
แล้วเราก็ได้ค่าคอมแต่เขาก็ได้ยอดในการสั่งซื้ออะไรประมาณนั้นนะ
้ อ่าก็คือ
น่าจะ
นวัตกรรมในการขายเดี๋ยวนี้มันมันเยอะแยะมากมายเลย
อืม อ๋อแล้วก็มีอีกเจ้าหนึ่งก็คือเป็นกระเป๋าเดินทาง
อ่า
เป็นเป็นกระเป๋าเดินทางเขาก็บอกว่าเออสนใจไหมจะส่งเขาเรียกว่าจะส่ง สินค้าตัวอย่างผลิตภัณฑ์ให้ฟรีแล้วก็ให้ค่าคอมสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็เขาก็จะ ให้เขาก็ให้เบอร์โทรติดต่อมาอะไรเงี้ยอืม
อ่าโอ้เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลยแต่ว่าคือใจเนี่ยอยากทำมากเลยนะคะทุกคนคืออยากจะทำสักวันละรีวิวสักวันละสามคลิปนะแต่ก็ ต้องนึกเอาไว้ว่าเรากำลังจะใส่ตัวอ่อนแล้วอืม
เอาเป็นว่าเรามาเล่าประสบการณ์ในการฝึกเริ่มทำการขายของในแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งให้ เอฟ ซี ได้ฟังแล้วกัน
อืม
ส่วนเรื่องที่เราจะไปทำจริงทำจังหรือเปล่าเนี่ยก็เอาอีกเรื่องหนึ่งอันนี้คือ step นะ
อืม
เอฟ ซี step ว่าเออคุณเมย์พอเริ่มลง คลิปเข้าไปแล้ว มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นมาบ้างมันมีอะไรขั้นตอนอะไรขึ้นมาบ้างมันมีคนติดต่อมาไหมเรามาเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็ขั้นตอนตอนนี้คือพอลงคลิปไปเสร็จแล้วเนี่ยคลิปมันพอดูได้นะครับก็จะมี
อืม
แบรนด์ต่างๆเนี่ยติดต่อมา แต่เรื่องความประสบเรื่องการประสบความสำเร็จเนี่ย อีกเรื่องหนึ่งนะ เอฟ ซี อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
อืม
การที่จะได้เงินหลักหลักพันหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยก็คืออีกเรื่องหนึ่งแต่ที่เล่าให้ฟังเนี่ยคือเป็น step ขั้นตอนเนาะ step ขั้นตอนว่า
ใช่ แชร์ให้ฟังว่าเออหลังจากที่เมย์เริ่มทำ
แชร์ให้ฟัง
อ่าเริ่มลองทำนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าตั้งเป้าหมายแล้วว่าช่องอันเนี้ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไร
บ้านและสวน
ใช่แล้วก็ลองทำเนาะมันมีแบบนี้เข้ามาด้วยก็เลยมาแชร์ให้ฟังค่ะ
เอาเราขายแบบครอบจักรวาลไม่ได้หรอ ขายทุกอย่างเลย โอ้ น้องๆเขาอยู่ฝั่งนู้นนะผมไม่รู้ว่า เอฟ ซี ได้ยินเสียงไหม
เท่าที่เมย์ไปเรียนรู้มานะคะเขาบอกว่าเขาก็ไม่แนะนำเพราะว่า
อืม
เขาบอกว่า เอ ไอ ของของ TikTok อะน่าจะเป็นหมวดหมู่มากกว่าคือเขาจะงงว่าเราเราเป็นร้านขายอะไรกันแน่เนาะ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเมย์คิดเอาเองนะ เมย์เอาคิดเอาเองว่าทำไมเขาถึงเป็นอย่างนั้นเนาะอันนี้คิดเอาเองว่า มันเหมือนกับว่า เวลาผู้บริหารเขาคุยกันเนาะว่าเขาจะผลิตสินค้าอะไรขึ้นมาเนี่ย
อืม
หนึ่งเลยเขาต้องหากลุ่มเป้าหมายของสินค้านั้นๆว่าจะเป็นกลุ่มไหนเนาะ
อืม
เขาเลยอาจจะออกแบบระบบ ให้มันเป็นแบบนี้หรือเปล่าคือให้มันเหมาะกับ กับกลุ่มเป้าหมายของสินค้านั้นๆ ประมาณนั้นนั่นคือสิ่งหนึ่งที่นักธุรกิจเวลาผลิตสินค้าเขาผลิตสินค้าขึ้น
อืม
เดาว่าอย่างนั้น
คือช่องนี้ก็จะประมาณอ่าหมวด beauty ก็คือ beauty ไปเลย
<laughs> ประมาณนั้น
อ่าขายรถก็คือเกี่ยวกับรถไปเลยเขาว่าเขาบอกว่าแบบนี้มันจะ มันจะเขาเรียกว่าเป็นมิตรกับระบบ เอ ไอ ของ TikTok มากกว่า
เขาเรียกว่าเขาเออเขามีศัพท์อยู่นะเขาเรียกว่าเป็นลูกรักของ
เออ
เอ ไอ
เป็นลูกรักของ เอ ไอมากกว่าไม่ใช่ว่าเอ่อวันนี้คุณขาย
เออ
เอ่ออาหารอยู่ดีๆ แล้ววันต่อมามาขายแบบว่ายางรถยนต์อะไรเงี้ย
ประมาณนั้น
มันมันจะไม่แยกมันจะไม่อยู่ในหมวด มันจะแยก
สัปดาห์สัปดาห์นี้ขายรองเท้าสัปดาห์หน้าขายก๋วยเตี๋ยวอะไรประมาณเนี้ย
คือเราไม่ใช่คนดังนะ เอฟ ซี เราไม่ใช่คนดัง
ใช่ใช่
สิ่งที่เราต้องอาศัยคือต้องอาศัยระบบ เอ ไอ ของของระบบแพลตฟอร์มนั้นๆ
ใช่ใช่
เราต้องง้อเขานะ เอฟ ซี เราต้องง้อเขา แต่ถ้าเราเป็นคนดัง โอ้แบบดาราแบบว่าดังๆเงี้ยเราไม่ต้องง้อก็ได้ เราเหมือนเหมือนเน็กชาลีอะไรเงี้ยเนี่ยเขาดังอะเขาไม่ต้องง้อ
อืม
เขาขายอะไรก็ได้นะ เอฟ ซี อ่าแต่ว่าถ้าเป็นเราเนี่ยเราต้องง้อระบบ เอ ไอ
อืม
ของระของระบบ เอ ไอ ก็เหมือนกับคนที่แนะนำนั่นแหละ นะที่เขาจะแจก คลิปของเราให้คนอื่นดู ประมาณนี้ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ มาอัปเดตแชร์ประสบการณ์ในเรื่องการศึกษาอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับ ส่วนความจริงจังอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยว่ากัน ศึกษาไปก่อนดูไปก่อนอ้อ ตอนนี้สินค้าขายไปได้กี่ชิ้นละ
เท่าเดิมสามเออไม่ใช่สามชิ้นเครื่องกรองอากาศ
สามชิ้น
สามแต่ว่าไส้กรองอากาศอ่ะหก
อืม
อืม
นี่ทำแค่ออกไปแค่ครั้งเดียวแล้วก็ ไม่ได้ติดตาม เอฟ ซีมันก็พอไปได้นะครับ
ค่ะ ก็ถ้าถ้าถ้าเกิดเอ่อถ้ามีคิดนะว่าทำไมคลิปนี้ถึงแบบว่าเริ่มมีคนซื้อเมย์คิดว่าน่าจะเกิดจากการทำคลิปที่มีคุณภาพอืมอืม
ค่อยๆศึกษาไป อืม
ประมาณนั้น
โอเคประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวทานข้าวกัน